สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมทรถเบนซ์นะครับ W210 นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทที่ใช้งานประจำทุกวันนะครับ รีโมทเป็นของแท้ตรงรุ่นนะครับ แต่ปัญหาก็คือรีโมทกด ต้องกดใกล้ๆ ต้องจี้ใกล้ๆตัวรถถึงจะกดได้นะครับ ใช้งานค่อนข้างลำบากนะครับ เดี๋ยวจะทำการติดตั้งกล่องรับสัญญาณใบใหม่ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ ครับ ทดสอบกดรีโมทนะครับ ทดสอบระยะความไกลนะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวรถนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อกครับ เปิดครับ ได้ไกลหลายสิบเมตรเลยนะครับ ไกลมากนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทรถรุ่นนี้เป็นกุญแจระบบ IMMO ด้วยนะครับ สังเกตจากเบ้ากุญแจนะครับ จะนูนๆขึ้นมานะครับ มีตัวรับสัญญาณนะครับ เสียบกุญแจนะครับ บิด on สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ดับเครื่องครับ กุญแจรีโมทของแท้นะครับ ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ ล็อก เปิดนะครับ ปกติทุกอย่างนะครับ ทดสอบกดรีโมทดอกใหม่ในรถนะครับ ล็อกครับ เปิดนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ มีปัญหารีโมทกดได้ไม่ไกลนะครับ รีโมทหายนะครับ สามารถติดตั้งใหม่ได้นะครับ 082-616-6655 นะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ รับติดตั้งกุญแจรีโมทรถเบนซ์นะครับ